ฮัลโหลสวัสดีครับเพื่อนๆโอเคพบกันอีกแล้วกับน้องไหวมะเขือม่วงนะครับผมกับช่องไม่ไหวบอกไหวชาแนลเพื่อนๆวันนี้เราจะมาลองเล่นอีตัวเจ้า Way of Qilin กินหรือกิเลนนั่นเองนะเพื่อนๆหรือเปล่าควิลินมันอ่านว่าอะไรควิลินหรือควิเลอะไรไม่ช่างแม่งเหอะโอเคมาเริ่มกันตาแรกนะครับผมกับ ไม่เอาอ่ะมันน้อยไป อุตส่าห์แตกแสนนะครับคลิป EP ก่อนหน้า <laughs> แตกแสนไปแล้วนั่นเพื่อนโอ้ย แม่งวันนี้เด็กก็แบบทุ่มทุนสร้างนิดนึงละกันเพื่อนเอาจัดไปที่ <coughs> ซื้อไปเลยครับผม มาเน้นๆเข้าไม่เข้าอะไรยังไงมา เริ่มแรกคือการซื้อฟิวเจอร์เลยนะเพื่อนโอ้โห โอ้โห scatter เข้าเยอะนะเนี่ย เออ เท่าไหร่เอ้า scatter นี่มันแค่อย่างนี้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงง อ๋ออ๋อก็คล้ายๆเกมอื่นแต่ว่าลูกเล่นมันเพิ่มลูกเล่นเข้ามาเพื่อนเออ ลองดูลองดู 70คุ้มไหมครับ คุ้มไหมครับดูว่าคุ้มไหม โอ้โอ้โอ้ได้อยู่นะได้อยู่นะ ได้อยู่นะจะถึง7,000ป่ะเนี่ย คุ้มไหมเอ่ย อ๋อเพิ่มมาเพิ่มมา เออลูกเล่นสวยอยู่เพื่อนลูกเล่นสวยอ๋อมันเป็นเหมือนกับว่า มันเป็นเครื่องรางของจีนหรือเปล่าเพื่อน ไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไรนะ QILIN มันอ่านว่าอะไรคิลินเหรอ ไม่รู้ว่าเพื่อนถ้ารู้ยังไงก็ลองเม้นบอกน้องไหวมะเขือม่วงด้วยนะ เออ สวยไหมเนี่ย 7,500เอ๊ะไม่สวยฮะ เอออ๋อมันเพิ่มมาเรื่อยๆเพื่อนกิมมิคของเกมนี้มันดีว่ะเพื่อนคือถ้าสมมติว่าถ้าได้บวกหนึ่งมันก็จะเพิ่มให้เราเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะเพิ่มให้เราตาแบบ ไอตาที่มัน free spin อ่ะ โอ้โห มา โอ้โห โอ้โห ก็ถ้าสมมติว่าได้ 7,000 กว่ามันก็ไม่ได้ไม่เสียนะเพื่อน อ่ะ เริ่มแรกที่ 5,000 กว่าเพื่อน สวยอยู่สวยอยู่ สวยอยู่นะ สวยอยู่สวยอยู่ สวยอยู่ครับผมสวยอยู่ ต่อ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  ค่อยๆไปค่อยๆไปไม่รีบร้อนครับผม มาเพิ่มอีกหนึ่งครับผมดีตรงที่มันเพิ่มมาเรื่อยๆเพื่อน มันเจ๋งอยู่คือเงินมันขึ้นน้อยก็จริงเพื่อนเกมนี้แต่ว่ามันติดตรงที่ว่า ไอตัวสปินน่ะมันบวกหนึ่งบวกหนึ่งไปเรื่อยๆไง เพิ่มเท่าไหร่เพิ่มเท่าไหร่ จัดไปครับผม ต่อ free spin free spin ไหม มัน max เลยอ่ะ ซื้อไปเลยครับผม50ตาไป มันยังไม่หนำใจไงเพื่อน คือมันอารมณ์มันไม่สุดอ่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหเพื่อนแตกดีอยู่ แตกดีอยู่นะเพื่อนแตกดีอยู่นะ เคไม่เข้าโอ้โห อ๋อตัวสีเงินเข้า โอ้โห โอ้โหตัววาย โอ้โหตัววายเพื่อนเฮ้ยเพื่อนเกมนี้โหดว่ะแม่ง อุ้ยได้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 เพื่อนได้มันได้เว้ย คือน้องไหวมะเขือม่วงมันจะถูกโฉลกกับการที่แบบใส่ตาหนักของเพื่อนคือแบบแม่งกูเล่นตาน้อยอ่ะแม่งแล้วคือแบบ มันไม่ได้อ่ะ คือแบบกูนั่งนั่งนั่งหงอยเป็นหมาเหงาเลยอะเพื่อน คืออารมณ์แบบกูแบบคือปั่นโง่ๆอ่ะถ้าเพื่อนๆไม่ challenge มาน้องไหวจะไม่เล่นแบบตาน้อยเลยนะ ตาเบาๆตาแบบไม่หนักอ่ะคือน้องไหวถนัดกับตาหนักไงคือแบบ มันได้คือได้มันไม่ได้คือไม่ได้ไงเพื่อน ได้อยู่นะนี่ได้อยู่นะ โอ้โห อุ้ย scatter อีกตัวเข้าไหมโอ้โห scatter เข้าแล้วเพื่อน โอ้โหเรื่องอีกขออีกตัวหนึ่งคิดว่าน่าจะเข้านะเข้าไหมเข้าไหม เยี่ยไม่เข้าครับผม โอ้โห จะแตะ200,000ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยแตะ200,000ไหมครับผม แตะ200,000ไหมแตะ200,000ไหม ขอให้แตะ200,000เถอะโอ้ย scatter อีกตัวเข้าเถอะ เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามา ไม่น่าเข้าไม่น่าไม่น่าไม่ ไม่น่าแตะ200,000นะเพื่อนดูจากทรงแล้วดูทรงแล้วอ่ะคือถ้าเราเล่นบ่อยๆเพื่อนเราก็จะแบบ เราก็จะเดาทางมันถูกไง ยังไม่โดนยังไม่โดน ยังไม่โดนเพื่อน สวยงามสวยงาม สวยงามเพื่อนสวยงาม มันไม่เข้าเว้ย scatter เข้ายากเหมือนกันนะเพื่อน ไอตัวนี้ scatter เข้ายากนะเพื่อน มา มา ได้อยู่นะได้อยู่ โอ้ อีกกี่ตาเพื่อนอีกกี่ตา โอ้โหโอ้โหแม่ง มาแล้วครับผม อีก2ตา อีกตาเดียวสุดท้ายมา 80ก็ยังดีที่ยังได้อยู่ โอเคเพื่อน โอเค คือ มาถูกทางแล้วคือน้องไหวมะเขือม่วงต้องแบบตาหนักกันเพื่อนถ้าไม่งั้นคือแบบมันไม่ได้อ่ะโอเคป่ะ โอเคเพื่อนเจอกันคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้มาลองอีตัว Way of Qilin โอเคชื่อเกมนี้นะครับผมของค่าย PG นะครับผมที่หน้าเว็บ sand24h.com นะเพื่อน โอเคไงก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์น้องไหวด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม